สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เสนอข่าวถูกต้อง ต่อว่าก็ขอโทษ คดีอุ้มน้อง ถูกจองตัวให้ลุงพลเป็นผู้กระทำ ตลอดมาจนตกเป็นผู้ต้องหา การเสนอบทความรวมทั้งยูทูบเบอร์กว่าสิบช่องช่วยกันวิเคราะห์ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง จากข่าวทางทีวี ทราบว่าลุงไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ข่าวช่อง YouTube ฝ่ายลุงพลนั้นช่วยกันวิเคราะห์เสนอ ความจริงเสมอมา พวกเราไม่ได้ผิดหรอก แต่เกิดจากการบังคับใช้กฎหมาย ที่นึกไม่ถึงของตำรวจและอัยการ เพียงวันเดียวสำนวนถูกส่ง จากตำรวจพนักงานสอบสวน ไปถึงมืออัยการ และส่งไปที่ศาล ในวันนั้น เป็นคดีประหลาดสำหรับพวกเรา เอฟ ซี ลุง และทนายก็เตรียมตัวไม่ทันคือไม่รู้มาก่อน รวบรัด กันใหญ่หลวง สุดท้ายลุงป้าตกเป็นจำเลย ต้องเสียเงินประกันตัว หกแสนแปดหมื่น บาท คนสองคนไม่ได้อยู่ใกล้น้องคืออยู่ห่างไปเกินสองกิโลเมตร ก็ตกเป็นจำเลยอุ้มน้องได้ แปลกพอดูที่ประเทศไทย ผมเขียนบทความส่วนอีกสิบกว่าท่านเสนอทาง YouTube จึงกลายเป็นพวกเสนอข่าวไม่จริง สร้างเรื่องแต่ เอฟ ซี ลุงก็เข้าใจเพราะติดตามเรื่องอุ้มน้องมาตลอด ก็มีบางท่านรวมทั้ง ฝ่ายตรงข้ามโจมตีว่าสร้างเรื่อง เอาละ ไม่เป็นไรท่านต่อว่ามาก็ขอโทษไปก่อน สักวันข้างหน้าการบังคับใช้กฎหมาย ของ ประเทศไทย อาจจะพอมีความยุติธรรมบ้างก็ได้ถึงวันนั้นลุงพลป้าแตนหลุดจากจำเลย แม้ถูกกล่าวหาว่าทำผิดแต่ตอนนี้ลุงป้ากลับมีความเจริญขึ้นทุกวัน เงินไหลเข้าไม่หยุด ไม่เหมือนคนทำผิดทั่วไปจริงไหมท่านท่าน ใน YouTube ลงไว้ยาวกว่านี้เปิดดูได้ครับสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มยืนยันไม่ได้รับงานใครมาหลังให้ปากคำที่มาของคลิปผู้กำกับโจ้ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักงานจเรตำรวจ นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน เปิดเผย ภายหลังเข้าให้ปากคำ กับพลตำรวจโทสราวุธ การพาณิชย์ รองจเรตำรวจแห่งชาติ ในฐานะหัวหน้าคณะกรรมการจเรตำรวจตรวจสอบวินัยร้ายแรง กรณีเหตุการณ์ พันตำรวจเอกทิติสัน อุทธนผล หรือผู้กำกับโจ้ อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ ใช้ถุงดำคลุมศีรษะ ผู้ต้องหาคดียาเสพติด โดยใช้เวลาสอบปากคำกว่า สอง ชั่วโมง นายษิทรากล่าวว่าวันนี้ได้นำคลิปที่มีการโพสต์ในสื่อต่างๆ มามอบให้กับคณะกรรมการจเรตำรวจ ตรวจสอบในคดีตำรวจเจ็ดนาย ซ้อมทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติด เสียชีวิต ก่อนที่จะนำไปสู่สำนวนคดี เบื้องต้นทราบว่าคณะกรรมการจเรตำรวจได้ดำเนินการแจ้งข้อหาผิดวินัยร้ายแรงกับตำรวจทั้งเจ็ดนายแล้ว โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งให้ดำเนินการอย่างรวดเร็ว ทนายษิทรากล่าวอีกว่า ทั้งนี้การสอบปากคำในวันนี้ทางคณะได้สอบถามถึงที่มาของคลิปดังกล่าว โดยตัวเองได้ให้ข้อมูลว่ามาจากตำรวจชั้นผู้น้อยนายหนึ่ง และหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก ซึ่งทางคณะกรรมการก็ไม่ได้กดดันให้บอกรายละเอียดทั้งหมด รวมทั้งการเข้าให้ปากคำในวันนี้ ถือว่าตัวเองเป็นปากสุดท้ายในฐานะพยาน ทนายษิทรากล่าวอีกว่า พร้อมยืนยันว่าตนไม่ได้รับงานมาจากใครเพื่อโจมตีอดีตผู้กำกับโจ้ หรือกลั่นแกล้ง เนื่องจากที่ผ่านมาไม่เคยเจอ และไม่เคยรู้จักกับตำรวจทั้งเจ็ดนาย เป็นการส่วนตัว ส่วนอดีตผู้กำกับโจ้ยอมรับว่าเคยเจอเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น รายงานข่าวจากคณะกรรมการจเรตำรวจเปิดเผย การสอบสวนเบื้องต้นว่ามีมติแจ้งผิดข้อหาวินัยร้ายแรงกับตำรวจเจ็ดนาย ส่วนคลิปที่ได้รับจากทนายษิทรานั้น จะนำส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานดำเนินการตรวจสอบพิสูจน์ตามขั้นตอนการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐาน เข้าสู่สำนวนคดี รวมถึงตรวจสอบวิเคราะห์คัดแยกเสียงในคลิปดังกล่าว เพื่อแจ้งข้อหาเพิ่มเติม เช่น ว่ามีการเรียกรับเงินหรือไม่ โดยคาดว่าจะทราบผลการตรวจสอบพยานหลักฐาน ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ และในสัปดาห์หน้า และเข้าแจ้งข้อหา ผิดวินัยร้ายแรง กับตำรวจทั้งเจ็ดนายที่เรือนจำคลองเปรม เพื่อให้ทั้งเจ็ดรายชี้แจงข้อเท็จจริงตามกระบวนการพิจารณา โทษต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อยู่ไปอยู่มา ดูเหมือนปากคำของพ่อแบมจะเบาหวิวเป็นปุยนุ่นไปเรื่อย เริ่มจากการยืนยันเวลาเจอนายชัยพล ในสวนยาง หน้าบ้าน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีของเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ซึ่งเจอคำให้การของพยานอีกไม่ต่ำกว่า ห้า ปาก ที่ยืนยันได้ว่า เวลาดังกล่าวนายชัยพลอยู่ในสวนยางบนเขา กำลังหยอดน้ำกรด และยังมีอีก สองถึงสาม ปาก ที่จะยืนยันได้ว่า เช้านั้น ชัยพลเจอกับพ่อแบมจริง แต่เป็นเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมากกว่า และที่สำคัญคนข้างตัวพ่อแบมเองไม่สามารถยืนยันคำพูดของพ่อแบมได้เพราะไม่ได้อยู่ด้วยตอนพ่อแบมอ้าง ว่าเห็นชัยพล แต่ ยังให้ความเห็นว่า พ่อแบม น่าจะจำเวลาคลาดเคลื่อน ข้อสังเกตว่าพ่อแบม น่าจะจำเวลาคลาดเคลื่อน ได้รับเสียงสนับสนุนจากอีกปากคำหนึ่ง คือพ่อแบม ยืนยันว่าพ่ออนามัย มาถามหาชมพู่ตอน เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีซึ่ง มีหลักฐานจากเบสโทรศัพท์ว่าอนามัยรู้เรื่อง ลูกหาย ตอน สิบโมงกว่าๆจากที่สาวิตรีโทรไปบอก หลังได้รับโทรศัพท์จากสมพรตอน สิบนาฬิกาเก้านาทีดังนั้น พยานปากพ่อแบมนั้นกลายเป็นขนนก ไปเสียแล้ว เบาหวิว ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ข้อต่อสู้คดี ต้องหาประจักษ์พยานมายืนยันให้ได้คือ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวงเล็บ สามสิบแปด นาทีชัยพลอยู่ที่ไหนมีใครพบเห็นและยืนยันสถานที่ อยู่ได้บ้าง ถ้าหากมีคำตอบที่มีประจักษ์พยานหรือหลักฐานมายืนยันได้ แฮชแท็ก เราชนะ สิบสองถึงสิบสาม พฤษภาคม หกสาม ทั้งกลางวันกลางคืน ยายแตนอยู่ที่ไหน มีพยานยืนยัน ถึงสถานที่อยู่ไหม ถ้าหากมีคำตอบที่มีประจักษ์พยานหรือหลักฐานยืนยันได้ แฮชแท็ก เราชนะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าดูสภาพแวดล้อมบ้านลุงป้าค่ะ บ้านอยู่ค่อนข้างห่างจากคนอื่น มีบ้านพ่อบอใกล้สุด แต่ถ้ามองจากระยะสายตาก็จะมองไม่เห็นหรอก ดึกๆทุกคนก็ต่างกลับบ้านนอนกัน แต่ละบ้านก็คงจะมีแต่ลูกและเมียที่เป็นพยานให้ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าเป็นผมน่ะตายแน่ๆ ผมไม่เคยจำเลยว่าวันๆทำอะไรบ้าง ถัดมานะครับบอกว่า ถ้ากล้าสู้คดี และทนายตั้มกล้ารับทำ แกต้องมีพยานแหละ ถัดมานะครับบอกว่า เอาจริงๆ เราว่าชาวบ้านน่าจะมีคนเห็นมั่งแหละค่ะ อยู่ที่ว่าใครจะกล้ามายืนยัน และเป็นพยานให้เท่านั้นแหละค่ะ อย่ามองข้ามผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ถ้าไปถามพวกท่าน เผลอๆน่ะท่านอาจจะตอบได้นะ เพียงแต่ที่ผ่านมาอาจจะไม่มีใครนึกถึงเท่านั้นเอง